พอออกจากบ้านหรือสภาพแวดล้อมความสัมพันธ์เดิมอะร่างกายอะมันรู้สึกแบบแปลกๆเม่อๆทำไมวันนี้มันไม่เหมือนเดิม อาการมันอะไรรู้ไหมเหมือนขาดยา หลายคนที่อยู่ในบ้านหรือสภาพแวดล้อมที่ toxic อะค่ะทุกคนสังเกตตัวเองไหมคะว่าทำไมถึงไม่กล้าออกมาสักทีอะมันไม่ใช่ว่าคนคนนั้นไม่ได้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะแล้วก็ไม่ใช่ไม่รู้ว่าตรงนั้น toxic นะเออลืมบอกไปว่ารวมถึงความสัมพันธ์ toxic ด้วยนะ ที่ออกไม่ได้เนี่ยเพราะสมองอะชินชากับสภาพแวดล้อมนั้น ความเครียดแบบเดิม ความเจ็บปวดแบบเดิม จนมันกลายเป็น safe zone ของระบบประสาท คือคุณอยู่กับตรงนั้นนานๆไปอะสมองมันชิน มันรู้ว่าโอเค แบบเนี้ยคือปลอดภัย ในทางประสาทวิทยานะคะ สมองส่วนอะมิกดาลาค่ะ เป็นเอ่อเป็นส่วนที่ควบคุมความกลัวและการเอาตัวรอด จะเรียนรู้จากประสบการณ์ซ้ำๆอะค่ะ ถ้าวัยเด็กหรือในชีวิตประจำวันของคุณอะอยู่ในบ้านที่ toxic อยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ toxic อะสมองจะจำว่าเรื่องเหล่านี้คือความคุ้นเคย คือความปลอดภัย เขาไม่ได้สนนะว่าสังคมอะจะมองเหตุการณ์นี้ยังไง เขาสนแค่ว่าคุณอยู่กับสิ่งเนี้ยมันคือความปลอดภัย ก็ก็ยังไม่ตายนี่นึกออกไหม ดังนั้นนะคะพอมันถึงวันที่คุณได้มีโอกาสหรือว่าได้ตื่นรู้ได้รู้สึกว่าเออได้ boost ความกล้า boost energy ว่าเออตรงเนี้ยกูไม่อยากอยู่แล้วอะสมองจะตีความออกมาทันทีเลยค่ะว่าสิ่งเนี้ยไม่ปลอดภัย การออกจากสภาพแวดล้อมที่เคยอยู่อะอันตรายนะ มันเลยกระตุ้นให้คุณอะเกิดอาการหวาดกลัวเหงาหวั่นไหวหรือเออแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วเดี๋ยวออกไปไม่รู้จะเจออะไรคือคือเสียงในหัวมันเต็มไปหมดอะค่ะแต่เสียงพวกนั้นอะมันเข้าใจว่าคุณอะกำลังจะไม่ปลอดภัย แยกไม่คือมันไม่ได้สนใจสถานการณ์ภายนอกอะค่ะ มันรู้แค่ว่าคุณคุ้นชินกับแบบเนี้ยอันเนี้ยคือปลอดภัย การที่จะออกจากสิ่งนี้ไปอะอย่าออกมันไม่ปลอดภัย มันคือสิ่งใหม่ สมองมันยังไม่ได้เรียนรู้ ทางประสาทวิทยาค่ะเขาเรียกสิ่งนี้ว่า neuro adaptation คือสมองปรับตัวให้เข้ากับสภาวะเรื้อรัง จนฮอร์โมนความเครียดอย่างอะคอร์ติซอลหรืออะดรีนาลีน กลายเป็นสารเคมีประจำวันเป็นสารเคมีประจำตัวของชีวิตคุณนะคะพอออกจากบ้านหรือสภาพแวดล้อมความสัมพันธ์เดิมอะร่างกายอะมันรู้สึกแบบแปลกๆเม่อๆทำไมวันนี้มันไม่เหมือนเดิม อาการมันอะไรรู้ไหมเหมือนขาดยา มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนอะคิดจะออกไปนะ รู้ว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วแต่ออกไม่ได้ มันกลัวมันสับสน เพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากอยู่ในที่ toxic หรือความคุ้นเคยแบบนั้นน่ะ คุณต้องค่อยๆ สร้างความคุ้นเคยในรูปแบบใหม่ train สมองใหม่ train ชีวิตใหม่ค่ะ ให้ระบบประสาทได้เรียนรู้ว่าแบบเนี้ยมันคือปลอดภัย ฉันจะมีชีวิตใหม่แล้วนะ ดังนั้นน่ะมันเลยต้องใช้เวลาและความอ่อนโยนความใจดีต่อตัวเองอะค่ะ ในการดูแลแบบสม่ำเสมอ ต้องสู้กับเสียงในหัวให้ได้นะคะ เสียงในบอกตัวเองไว้ว่าเสียงในหัวนั้นน่ะมันคือความเคยชินไม่ใช่ความจริง
ใจหนึ่งก็รัก อีกใจหนึ่งก็เจ็บ เจ็บ